ทริปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่วิวสุดอลังการถ่ายรูปมุมไหนก็สวยได้รูปกลับมาเพียบ เล่นน้ำตกกันให้ฉ่ำปอดเป็นน้ำตกที่เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว ขับรถกอล์ฟชมวิวชิลๆแวะชิมสมูทตี้ท้ายเขื่อน และปิดท้ายด้วยคาเฟ่บรรยากาศสุดจึ้งสายครอบครัวต้อง love มาก ไปค่ะ เที่ยวนครนายกแบบไม่ adventure ฉบับ one day trip สวัสดีค่ะ Welcome to Prince Nzm Mommy นะคะ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ภูตะลึงคาเฟ่จังหวัดนครนายกเรียบร้อยแล้วค่ะ คาเฟ่นี้นะคะเหมาะสำหรับทุกกลุ่มทุกวัยจริงๆ ส่วนผู้สูงอายุหากใครไม่สะดวกขึ้นบันไดหลายๆขั้น เขาก็จะมีจุดวนรถขึ้นมาส่งด้วยนะ คือเขาใส่ใจรายละเอียดจริงๆ และขึ้นมาด้านบนโอ้โหวิวคือสวยอลังการมาก ได้รูปกลับไปเพียบ
Welcome. Yes, welcome to ภูตะลึงคาเฟ่ วันนี้โซมีมาเที่ยวนครนายก one day trip นะ ว้าวว้าว <laughs> นี่คืออะไรอะลูก แกะใช่ไหมคะ อ่าเขาเป็นที่นั่งหนูขึ้นไปนั่งได้ไหมคะ ขึ้นไม่ไหวเหรอ ว้าวมุมนี้สวยนะคะเนี่ย
หลังจากที่เราทานอาหารและเติมกาแฟกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มุ่งหน้าไปที่อุทยานวังตะไคร้กันต่อค่ะสำหรับค่าเข้าอุทยานที่นี่นะคะ รถยนต์คันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แบบเหมาๆ ส่วนจักรยานยนต์คันละ ห้าสิบ บาท รับชำระเฉพาะเงินสดเท่านั้น เพราะฉะนั้นสายสแกนจะต้องพกเงินสดกันด้วยนะจ๊ะ เพื่อมาชำระค่าเข้าอุทยาน และด้านในเขาก็จะมีร้านอาหารเครื่องดื่มขายด้วยนะ ครบวงจรมาก มีห้องน้ำให้เข้าก็ถือว่าสะดวกสบายนะ ตอนนี้เราก็จะขับรถ survey เข้าไปโซนด้านในก่อน เนื่องจากว่าที่เนี่ยเราไม่ได้มานานมากๆ ตั้งแต่สมัยเด็กๆได้แล้วมั้ง
พาเด็กๆมาเล่นน้ำที่อุทยานวังตะไคร้นะคะ เด็กๆชอบมาก <laughs> รักการเล่นน้ำ บรรยากาศร่มรื่น น้ำไม่แรงนะเนี่ย แล้วก็ไม่ลึกด้วย เอาเอา <laughs> คุณย่าอยากเล่นน้ำก็ไม่บอก <laughs> เรารู้แล้วว่าใครจะเล่นน้ำเป็นเพื่อนปิ้น ปิ้นมีเพื่อนเล่นน้ำแล้ว โซมิใส่ชูชีพก่อนไหม ร่มรื่นดีนะ น่าพาเด็กๆมาเล่นน้ำอยู่นะ
ปูจับเหรอปูมันไม่จับหรอกปูมันหนี
อ่า ค่อนข้างลื่นนะ เล่นน้ำเสร็จแล้ว เรามาจอดแถวศูนย์อาหารร้านเขาเรียกว่าศูนย์อาหารกังหัน ชื่อกังหัน อ๋อก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ ศูนย์อาหารด้วย เป็นยังไงคะ หนาวเหรอ หนาว สนุกไหมคะ สนุกค่ะ
หลังจากที่เราพาเด็กๆเล่นน้ำกันให้ฉ่ำปอดแล้วคือน้ำคือเย็นเจี๊ยบ แล้วก็ความเป็นธรรมชาติที่นี่ก็คืออุดมสมบูรณ์มาก ถือว่าร่มรื่นเย็นสบายเหมาะกับการมาพักผ่อน แต่ด้วยความที่ลำธารที่เนี่ยหินเขาจะค่อนข้างลื่น เด็กๆก็อาจจะต้องเล่นด้วยความระมัดระวังด้วยนะ และจุดต่อมาค่ะ เราพาเด็กๆมาเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชล เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนรีวิวเส้นทางคร่าวๆ อัปเดตช่วงนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง เผื่อใครที่ไม่ได้มานานมากแล้ว หรือใครที่ยังไม่เคยมา ก็จะได้ชมบรรยากาศเส้นทางเนาะ วิวสองข้างทางก็คือให้ความรู้สึกเหมือนเราไปเที่ยวแถวภาคเหนืออยู่ปะ หรือแถวเขาค้อภูทับเบิกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ให้คะแนนความพยายามในการจินตนาการของตัวเองจ้ะแม่ ส่วนเขื่อนขุนด่านเขาไม่เก็บค่าเข้าด้วยนะทุกคน เข้าฟรี ส่วนเวลาเปิดปิดก็คือหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นจ้า
มีรถรางไว้ชมวิวเขื่อน แล้วก็มีบริการเช่ารถกอล์ฟด้วย สี่ที่นั่ง สามร้อยห้าสิบ หกที่นั่งห้าร้อย ชั่วโมงละ นี่นะ ชั่วโมงถัดไปสองร้อยอ๋อ ชั่วโมงแรก ชั่วโมงแรกสามร้อยห้าสิบ สำหรับสี่ที่นั่ง หกที่นั่งก็คือห้าร้อยบาทตามนี้นะจ๊ะ ไปหญิงไปเช่ารถกอล์ฟละ ก็มีบริการเรือหางยาว หนึ่งถึงเจ็ดคน พันห้า แปดคน ขึ้นไปคนละสองร้อย ไปแล้วจ้า เราเช่าแบบหกที่นั่งนะ ไปชมวิวสันเขื่อนกัน ชมวิวเขื่อน
เลี้ยวขวา
จุดแรกที่เราจอด
เป่าปิ้นไม่มีฝาปิดมาเร็ว
มาชมวิวกันปิ้น
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเขื่อนไหม ลึกมากเลยตุยเลย อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
สิบที่เด็ดต้องเช็คอิน จังหวัดนครนายก พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ หมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับคลองสิบห้า อุโมงค์ป่าไผ่วัดจุฬาภรณ์วนาราม หลวงพ่อปากแดงแก่งสามชั้น น้ำตกสาริกา โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจปรทุ่งบัวแดงนครนายก นี่ไงช่วงนี้ ทุ่งบัวแดง fever นะ ว้าว บรรยากาศดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้เก่งมากเลย มีอ่างเก็บ สันเขื่อนกันก็เรียกสันเขื่อน
น้ำปั่นที่สันเขื่อน สุดเขตเขื่อนนะคะ
และจุดต่อมานะคะ เรากำลังเดินทางไปที่ชานชาลา ยี่สิบสอง cafe อยู่แถวองครักษ์นะคะ เราใช้เวลาเดินทางจากเขื่อนขุนด่านเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่คาเฟ่แล้วนะคะ เรามาถึงประมาณช่วงห้าโมงเย็นเนาะ แสงกำลังสวยเลยอ่ะ ถ่ายรูปออกมาก็คือแบบ ว้าว บรรยากาศดีมาก เครื่องดื่มและอาหารที่นี่เขาจัดจานได้น่ารักน่าทานมากๆ ส่วนมื้อเย็นเราเลือกทานเป็นพิซซ่า พิซซ่าที่นี่ก็คืออร่อยจริง แล้วก็ตบท้ายด้วยของหวาน เราสั่งเป็นโทสต์มานะ โทสต์ก็คือ เฮ้ย อร่อย อร่อยหมดเลย
พาเด็กๆไปนั่งรถไฟกันจ้า
จ้า เขาไปมารอบนึงแล้วเขารู้เรื่อง
ว้าว มีบ่อทรายให้เด็กด้วย
ไปเล่นมาแล้วบ่อทรายเนี่ย
ว้าว
เด็กเด็กเขานับไหม นับเด็กเก้าอี้ละ
นับหมด <laughs> หัวละอีกเลย
อ่ะเดินไปนี่ค่ะ
คนละห้าสิบบาท ผู้โดยสารนะคะ นั่งรอที่รถไฟได้เลย ดูปิ้นปีนเนี่ย <laughs> ค่ะ ขาไม่ถึง
เรานั่งข้างหลังก็ได้ไม่จังนะ
รถไฟออกแล้ว บ๊ายบาย สนุกเลย โอ้ย ปลาเยอะเลย ไปไหนกันหรอ